สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เกมสนุกที่จะทำให้รู้ถึงจุดเด่นของ Commy Power Bank ค่ะ กับเกม
Commy Power Bank Power Game ค่ะ
จุดเด่นที่น่าสนใจนะคะของ Commy Power Bank นั่นก็คือ เทคโนโลยีอัจฉริยะระบบ Safety Valve สองชั้น และเกมของเราในวันนี้ก็คือ ว้าวว้าวว้าว
สองชั้น
ปลอดภัยไม่ระเบิด
กติกาก็คือว่าในแต่ละทีมจะมีหนึ่งคนจะต้องถูกจับเป็นตัวประกัน ในกล่องนี้ก็จะมีกุญแจและ power bank ต้องเอากุญแจมาไขเพื่อช่วยเพื่อน และหยิบ power bank มาชาร์จอีกทีหนึ่ง
และทีมไหนที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะคะ เป็นทีมที่ชนะไปเลยค่ะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลยครับ เจอแล้ว
อาเจอแล้วมาขายเรามาขายเรา
เอ
ทำหยุดเวลาทีนี้ทีมที่สองแล้วนะคะ
โอ้โห
ใช้เร็วมาก
หยุดเวลา
อ่าหยุดเวลาค่ะ
ทำเวลาไปได้ทั้งหมด
ห้าสิบแปดวินาทีเองค่ะ
และตอนนี้เราก็ได้ทีมผู้ชนะแล้วครับน้องแอร์
ซึ่งทีมที่ชนะนะคะจะได้รับรางวัลไปก็คือ Commy Power Bank ค่ะ
เอาแล้วทีมที่แพ้ล่ะ
โอ้ยทีมที่แพ้แล้วคะรางวัลเขาอยู่บนหัวแล้วล่ะค่ะ
โอ้
แต่ไม่ว่าจะสนุกยังไงนะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะ Commy Power Bank แบตเตอรี่สำรองมาตรฐานญี่ปุ่น พร้อมกับรับประกันภัยนะคะ แบตระเบิด หนึ่งแสน บาท เรียกได้ว่าอุ่นใจแน่นอน
Commy Power Bank Power Game ค่ะ